เชิญท่านครับ
จะพูดยังไงดีอะ ก็คือชื่ออะไรคะเอกภพเนาะเอกภพ เป็นตัวแทนของสำนักงานประกันสังคมนะคะก็เป็น ผู้บังคับบัญชาสายตรงของต้อมเลยนะคะ ต้อมก็จะเป็นเด็กน่ารักแต่ก็บางครั้งก็เราจะฟังเขาไม่ค่อยรู้เรื่อง ต้องมาแปลทีนึงแต่โดยทางตรงแล้วนะคะโดยการปฏิบัติแล้วนะคะโอเค เรารับได้นะคะเพราะว่าน้องเขาเป็นคนที่ใช้ง่ายแล้วก็เป็นคนเก่งนะคะเข้าใจงานได้ดีนะคะแล้วก็เป็นเด็กที่มีน้ำใจนะคะก็ในส่วนนี้นะคะใน วันนี้เป็นวันที่ทั้งสองครอบครัวเป็นหัวอกเดียวกันนะคะที่ขออวยพรให้น้องๆทั้งสองคนจงประสบแต่ความสำเร็จในชีวิตแล้วก็หนทางอีกยาวไกลนะคะถ้าหนักนิดเบาหน่อยก็อภัยให้กันให้เรานึกถึงวันนี้ที่จะมีสักขีพยานที่มาเป็นพยานรักของเรานะคะก็มีอะไรก็ให้อภัยกันดีที่สุดซื่อสัตย์ต่อกันนะคะเราเป็นผู้ชายต้องซื่อสัตย์ต่อผู้หญิงนะคะก็คือเป็นคติประจำใจเลยนะคะก็ขอให้น้องๆมีแต่ ความสุขความเจริญในชีวิตความการครองคู่นะคะแล้วก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข
ปรบมือครับ เอาละครับขอทุกท่านลุกขึ้นยืนพร้อมแก้วในมือครับ ขอน้ำชัยโยครับ เอาละครับขอเพลงมหาฤกษ์
ใช่
โย
ใช่
โย
ใช่
โยดื่มครับ หมดแก้ว ขอบคุณครับท่านประธานครับขอถ่ายภาพก่อนลงครับ เอาละครับท่านประธานให้โอวาทเทคนิคในการครองเรือน และอวยพรเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ท่านประธานพิธี ให้เกียรติแก่คู่บ่าวสาวครับ ถ่ายภาพก่อนลงครับตบมือให้ครับท่านประธานครับ ขอขอบคุณท่านประธานทั้งฝ่ายเจ้าบ่าวและฝ่ายเจ้าสาวครับเชิญรับประทานอาหารต่อได้เลยครับเอาละครับท่านผู้เกียรติท่าน